เอาเอาแม่ไปตัดหน่อย ตัดทีละเส้นห้ามลุกยังไม่ต้องลุกนะแต่ทุกคนถึงจะลุกเอาแม่ไปตัดหน่อยตัดข้างหลัง
เฮ้
โอ้ยแม่เขากล้อง
ยหาเข็มมาไว้นี่
นะ
น้ำมาเข็มมาปักไว้
ไม่เห็นมันอยู่ไกล
มันจะได้แตกไง มันเป็นตายานแหละ
แต่ใจอ่ะ
ฮะโน่นนะมีดอยู่ข้างหลัง แม่ต้องเลือกเลยนะแม่จะเอาเส้นไหนก่อน
โอ้
<laughs>
ไม่แตกเลย
ของใครแบบนี้
เอานั่งหันหน้ามาดึงดิ
เอามันไม่ทำไมไม่โดนอ่ะมันหลบกันอ่ะ
เออ
เอาให้ตรงดิ
มันไม่ตรงอ่ะเก้าอี้มันไกลไป
ให้มันตรงหัวพอดีเออ
เออ
ถอยเก้าอี้อีกมันไกลไป
เอาดิเอา
ได้ได้ได้เพราะว่าเก้าอี้มัน
นั่งขยับออกมาก็ได้
ถอยหลังมานี่ แงนหน้ามาข้างหลังนิดนึง
เอ้ยนั่งหลังนิดนึง
เออตรงเข้าคู่อ่ะ
โอ้โห
มิ้นกับไม้ไม่โดนแน่ๆ
โดน
เอาไม้ไม่โดนไม้ขยับไปหาพี่มิ้นหน่อย
ไม้น่ะไม่โดนแน่ๆ
เอานิ้วจิ้มเลยพี่
โดนโดนไหลก็ได้ไม่เป็นไรเออโอเค
อ่ะถ้ามันไม่แตกอ่ะ
อ่ะ
มันต้องแตกยังไงก็แตก
ไม่แตกก็มาได้นั่นแหละเนาะ
ได้ไม่เป็นไร
อ่าตัดแล้วนะ
อย่า อย่า
หนึ่ง
อย่า
สอง
ตัดเลยอย่า
ยังไม่หล่นไม่เป็นไร
เห็น
ตัดให้หมดทุกเส้นเลย
ว่าหัวฉันนี่หว่า
อ่าเลิกตัดแล้วนะ
ไม่เห็นโดนเลยเลย
เอาตัดให้หมดเลย
อ้าว
เอา